จะเป็นยังไงเมื่อสุดท้ายเหล่ามนุษย์สามารถจัดการกับ godzilla จนสิ้นลาย และยึดความเป็นใหญ่ปกครองโลกขึ้นมาจาก godzilla ได้ แต่ทว่าความสงบสุขนั้นกลับดึงดูดสัตว์ประหลาดนานาชนิดให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และพวกมนุษย์ต้องรับมือกับ สิบสาม สัตว์ประหลาดที่โผล่ออกมาพร้อมทำลายโลก uza14 สตูดิโอขอนำเสนอสปอยหนังโคตรโมในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Final War ศึก สิบสาม สัตว์ประหลาดประจันบาน กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าหยีกันทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้หยิบเอาหนึ่งหนังในตำนานของ godzilla มาสปอยให้ทั้งน้องๆและเพื่อนๆได้ฟังกัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งขอมาในแฟนเพจนะครับและสาเหตุที่หยิบมาสปอยเนี่ยก็เพราะว่าผมยังไม่เคยดูฮะ <laughs> แถมพอดูจบเนี่ยก็ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียว โอ้โห นี่มันหนังกาวในอุดมคติเลยนี่หวะ ซึ่งเรื่องราวจะออกมาเป็นยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์และ subscribe กันก่อนไปฟังสปอยกันด้วยนะครับคำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ เขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ และเรื่องราวของ Godzilla Final War ศึก สิบสาม สัตว์ประหลาดประจันบาน นั้นได้เริ่มขึ้นเมื่อเรามนุษย์มนาได้ถูกลุกรานจากสัตว์ประหลาดพันธุ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์ที่ได้ตื่นขึ้นมาจากยุคบรรพกาลและเข้าทำลายโลก เหล่ามนุษย์ทั้งหลายจึงร่วมมือกันที่จะจัดการกับเจ้า godzilla ตัวนี้ จนกระทั่งในที่สุดด้วยการร่วมมือของมหาพันธมิตรทั่วโลก พวกเขาก็สามารถที่จะล่อเจ้า godzilla ไปกักขังไว้ที่ภูเขาน้ำแข็งแห่งหนึ่ง จนโลกมนุษย์นั้นกลับมาสงบสุขอีกครั้งจบ เอ้าเดี๋ยวก่อน เรื่องเพิ่งเริ่มนะเฮ้ย ซึ่งองค์กรที่ว่านี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าองค์กรพิทักษ์จักรวาลที่คัดสรรยอดฝีมือมาจากนานาประเทศ พวกเขาถูกฝึกอย่างหนักเพื่อรับมือกับสัตว์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นวิชาหมัดมวย คาราเต้หรือแม้แต่มวยไทย ต่างก็ได้รับเข้าไปบรรจุอยู่ในหมวดพิฆาตสัตว์ประหลาด เผื่อว่าบางครั้งพวกทหารจะใช้หน้าแข้งหวดกระบาลพวกสัตว์ประหลาดตัวเท่าตึกก็ได้ใครจะรู้ แม่เวอร์จริงๆ แล้วดูไอ้สองหน่อนี่สิครับ วิชาที่พวกมันฝึกใช่จะธรรมดาที่ไหน หันไปถามใครรับรองว่าส่ายหัว ว่ามึงเคยเห็นวิชาแบบนี้หรือเปล่า จนฝึกกันไปฝึกกันมาก็แทบจะตีกันตายไปข้าง ถ้าไม่ใช่เพราะครูฝึกจะมาห้ามไอ้สองคนนี้ไว้ก่อน
กูฝึกให้พวกมึงมันตีสัตว์ประหลาดไม่ใช่มาตีกันเอง
ซึ่งครูฝึกคนนี้เนี่ยมาตามหาไอ้เจ้าหนุ่มมากฝีมือที่มีชื่อว่ามุรุกิเพื่อตามเขาไปทำงานคุ้มครองนักวิชาการสาว เพราะยังไงซะช่วงนี้ก็ไม่มีงานจัดการกับสัตว์ประหลาดอยู่แล้ว มุรุกิจึงพาเธอไปทำงานณที่ศูนย์กักกันสัตว์ประหลาดที่มีซากของสัตว์ยักษ์ชนิดหนึ่งได้ติดแงกอยู่ในหินมาเป็นเวลากว่าพันปี ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังตรวจสอบและหาหลักฐานจากหนังสือที่มีรูปฝาแฝดลึกลับจู่ๆพวกเขาทั้งหมดก็ถูกสะกดจิตจนไปโผล่ในโลกลึกลับแห่งหนึ่ง และคู่แฝดสาวก็คุยกับมุรุกิว่าเชื้อสายของ godzilla จากจักรวาลได้อยู่ในตัวของมุรุกิด้วย ไอ้เจ้ามุรุกิเนี่ยก็ถึงกับงง กูเป็นคนนะ แต่สองคู่แฝดปริศนาก็ยังย้ำกับเขาว่าจงอย่าลืมสิ่งที่ตัวเองเป็น และ godzilla จะปกป้องโลก ถ้าพวกคุณไม่ทำลายโลกไปซะก่อน ทันใดนั้นมนต์สะกดจิตก็คลายไป ทิ้งไว้ในความสงสัยที่มุรุกินั้นมีอยู่เต็มอก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะอีกฟากโลกนี้เอง ทางด้านอเมริกาก็กำลังถูกจู่โจม จากสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมันเปิดตัวแบบอลังการ จนสามารถขยายปีกอันใหญ่ยักษ์พุ่งเข้าพัดพาและทำลาย ตึกรามบ้านเรือน จนย่อยยับไม่มีชิ้นดี ชื่อของมันก็คือโรแดน ปีกขาใหญ่พุ่งไปกับสายลม และถ้านี่ยังไม่พอ พวกเราอสูรต่างๆ ก็ปรากฏตัวขึ้นจากทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นอสูรพันธุ์นิวเคลียร์ จิงกะโกล่า ผู้นำพาความพินาศจากขาอันใหญ่ยักษ์ของมัน ถัดมาคือเจ้าตัวเต่าหนาม ตัวนุ่มนิ่มที่มีขนปุก อ้าวไม่มีขนนี่หว่า มันมีหนามปกคลุม ชื่อของมันคือดุกดุยตัวเต่าลุย แองกิล่าที่จับมือมาโคออบกับมนุษย์วานอนกิ้งซีซ่า วันนี้นึกอยากจะมาเป็นมนุษย์วาเดินทำลายโลกแทน ตัวถัดมาคือตุ๊กแตนสายความกาวที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฟี้ยวฟ้าวและแขนใบมีดขนาดยักษ์อย่างเดอะตั๊กแตนตำข้าวขามาคุรัสว่าแต่นี่มันตั๊กแตนธรรมดาแล้วขยายร่างไม่ใช่เหรอเนี่ย
อุ้ยอีนี่แมงงองแงงยักษ์เย้ย
ขนาดฝรั่งยังงงอ่ะคิดดู และยังไม่หมดแค่นั้นเพราะพวกเขายังมีแมงยักษ์อีกตัวหนึ่งให้มันลุ้นระทึกด้วย ชื่อของมันคือกุ้งมองกา แมงมุมยักษ์แปดขา อยากจะท้าให้ขยุ่มหัวใจ แต่ท่านี้ยังไม่เหวอพอ พวกเรายังมีกุ้งยักษ์มาเสิร์ฟให้กับคนที่ชอบกุ้งอีกด้วย ชื่อของมันคืออีบิราโคตรกุ้งมังกรย่างไฟใครจะเชื่อ ซึ่งแน่นอนว่าการปรากฏตัวของพวกสัตว์ประหลาดก็ทำให้เหล่าพิทักษ์จักรวาลต้องออกมาปกป้องโลกโดยการวาดลวดลายกระหน่ำยิงปืนใหญ่แบบไม่ยั้ง ซึ่งถ้าใครได้ดูฉากนี้อาจจะสับสนว่าพวกมึงปราบสัตว์ประหลาดหรือกำลังเล่นเกมอยู่กันแน่ เพราะถ้าพวกมันเยอะยังกะกดสูตรสามสิบตัวยังไงอย่างนั้นจนไอ้เจ้ากุ้งถึงกับร้อง พอมันเจ็บหรือรำคาญสะเก็ดปืนอันนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่อยู่ดีๆตัวของมันก็แวบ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 หายไปซะอย่างนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่โผล่ออกมาแทนก็คือยานอวกาศ <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอ แถมคนที่โผล่ออกมาก็คือหัวหน้าองค์กรร่วมเจ้าชายโจจิแห่งประเทศญี่ปุ่น ที่กล่าวว่าเขาได้รับการช่วยเหลือจาก ยู เอฟ โอ พวกนี้ไง รับได้ไหม เขาเนี่ยก็พาหัวหน้าองค์กรของญี่ปุ่นเข้าไปพบกับเจ้าเอเลี่ยนตัวดีที่บอกว่าจะมาปกป้องโลก โดยพวกเขามาจากดวงดาวที่มีชื่อว่า Planet X และมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือโลกจากสัตว์ประหลาดทั้งหลาย ซึ่งแน่นอนว่าการกล่าวอ้างแบบนี้ พวกมนุษย์หลายคนก็ไม่เชื่อเลยครับว่าทางโลกเองก็ไฟกับสัตว์ประหลาดมาตั้งนาน ทำไมมันเพิ่งมาโผล่เอาตอนนี้วะ โดยเฉพาะเจ้ามุรุกิกับนักวิชาการสาวสวย นี่ยิ่งแล้วใหญ่ มาเห็นว่าเจ้าชายนั้นไม่มีเงา พวกเขาเลยเสแสร้งแกล้งวางแผนให้คน ไปนำเลือดของเจ้าชายโจจิมาพิสูจน์ดู ว่าเขาก็พบว่าไอ้หมอนี่นั้นไม่ใช่มนุษย์และแล้วปฏิบัติการเปิดโปงแผนชั่วของพวกเอเลี่ยนนั้นก็เริ่มขึ้นโดยมิรากิได้ไปขอร้องให้นายพลขาใหญ่อย่างด็อกลาสอดีตทหารที่เคยปราบ godzilla จนอยู่หมัดมาแล้วให้มันร่วมมือในการกระชากหน้ากากพวกเอเลี่ยนด้วยทางอีกฟากหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองตาลุงพานกับหลานชายก็บังเอิญไปเจอกับสัตว์ลึกลับณที่กลางป่าซึ่งคุณลุงเนี่ยก็เกือบจะลั่นไกยิงมันแล้วทำไมใช่เพราะว่าหลานเนี่ยมาห้ามไว้ลุงก็บอกว่าจะห้ามทำไมตัวนั้นมันตัวอะไรยังไม่รู้เลยเจ้าหลานก็บอกว่าดูดีๆสิลุง
มันกลัวนะ มันเป็นตัวอะไรอ่ะอ๋อเต่านินจา
เฮ้อตอนนี้จาเป็นอย่างงี้เหรอนึกว่าคางคกแต่ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรคุณลุงก็ยอมปล่อยเจ้าสัตว์หน้าตาประหลาดตัวนี้และยอมให้มันติดรถไปด้วยกลับมาทางด้านของนายพลดักลาสที่ได้พิสูจน์โดยการเอาตุ๊กตายางมาเปิดโปงพวกเอเลี่ยนก็จะใช้ปืนยิงเจ้าชายโจจิตายปรากฏว่ามันเป็นตัวปลอมที่พวกเอเลี่ยนนั้นจัดละครจัดฉากกันขึ้นมาหลอกชาวโลกแถมพวกมันเองยังหักหลังกันด้วยจนทำให้สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันขึ้นซึ่งผลแพ้ชนะก็คงไม่ต้องบอกอะไรกันมากเพราะหัวหน้าฝ่ายเอเลี่ยนจะปากแหย่สามารถใช้วิชาสะกดจิตจนทำให้เหล่ามนุษย์เนี่ยแย่กันไปตามๆกันและท่านั้นยังไม่พอพวกเขายังได้โชว์ฉากขับรถไล่ล่ากันในการหนัง The Matrix พร้อมกับยิงปืนบนมอเตอร์ไซค์สไลด์เป็นวงกลมแบบสุดเวอร์โคตรอลังคนสปอยที่ดูมาถึงฉากนี้ต่างก็ต้องทุบโต๊ะแม่ญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆ
แล้วมึงมาเกาะรถกูทำไม
ซึ่งพอมันขับรถไล่ล่ากันจบผู้กำกับก็ดูเหมือนจะรู้ตัวว่าเอ๊ะนี่มันหนังสัตว์ประหลาดนี่หว่าพอแม่งหนังจะจบอยู่แล้วสัตว์ประหลาดตัวหลักเพิ่งจะตื่นขึ้นนั่นก็คือไอ้เจ้าตาแดงกี้แกนกุ๊กกุ๊กสัตว์ประหลาดแม่ไก่สุดเฟี้ยวมีความเสียวเพราะกรงเล็บคู่แถมคราวนี้มันยังตื่นขึ้นมาพร้อม level up จนสามารถทำลายเมืองได้ในชั่วพริบตาแถมพวกเอเลี่ยนเองก็ส่งฝูงยานแมงหวี่เข้าถล่มพวกหน่วยพิทักษ์จักรวาลจนพินาศสิ้นไอ้เจ้าปากแหย่เนี่ยก็ถึงกับกล่าวว่าทีนี้โลกก็จะตกอยู่ในมือของเราเพราะฝีมือของเหล่าสัตว์ประหลาดจะทำให้มันราบและพินาศเป็นหน้ากลองแน่นอนด้านผู้พันด็อกลาสก็รู้ดีว่าถ้าปล่อยไว้โลกของมนุษย์ก็คงจะถึงกาลอวสานถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องกลับไปพึ่งพาราชาสัตว์ประหลาดอย่าง godzilla อีกครั้งแผนการปลดปล่อยเจ้าอสูรจากภูเขาน้ำแข็งยักษ์จึงเริ่มขึ้นโดยยานหัวสว่านสุดไฮเทคที่พวกเขาใช้ปราบสัตว์ประหลาดมานักต่อนักซึ่งเจ้าเอเลี่ยนก็ไม่มีทางยอมที่จะให้พวกมนุษย์เนี่ยไปปลดปล่อยอาวุธลับสุดอลังการตัวของมันจึงสั่งให้ไอ้เจ้ากิ๊กแกนกุ๊กกุ๊กเข้าไปขัดขวางแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถทำสำเร็จเพราะสุดท้ายแล้วเหล่ามนุษย์ก็ปลดปล่อยอาวุธลับสุดอลังการอย่างอภิมหาโคตรราชาของเหล่าสัตว์ประหลาด godzilla
Hello, motherfucker.
โผล่มาแล้วร้องจุ๋ยแถมร้องไม่พอเฮียก๊อตยังโชว์ความเทพโดยการปล่อย Atomic Breath ฝากไปทักทายเจ้ากิ๊กแกนกุ๊กกุ๊กด้วยซึ่งตัวของมันก็พยายามตอบโต้เฮียก๊อตโดยการโชว์กรงเล็บสลิงสุดไฮเทคหวังจะรัดคอเฮียก๊อตให้ตายคาที่โดยหารู้ไม่ว่าพลังมวลกล้ามเนื้อมันต่างกันไอ้กระจอกพอสุดท้ายแค่หายใจใส่เจ้าจีแกนกุ๊กกุ๊กก็ตัวแตกตายไปเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ส่งผลให้หัวหน้าเอเลี่ยนยังจะปากแหย่ถึงกับร้อง เพราะรับไม่ได้แถมเฮียก๊อตเองก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเพราะมันเดินหน้าไฟต่อแบบไม่เลือกคิวต่อไปเป็นเจ้าซิล่าหรือจิงกะโกล่าเวอร์ชั่นฝรั่งที่แทบไม่ได้ทำหอยอะไร airtime ก็ไม่ค่อยมีโผล่มาอีกทีโดนอัดเละเป็นซากไปซะแล้วและเหยื่อรายถัดมาคือเจ้าแมงมุมขยุ่มหัวใจคิดจะปล่อยใยจับโค่นเฮียก๊อตแต่มันก็เอาไม่อยู่สุดท้ายเจอพลังกล้ามเนื้อจับเหวี่ยงลอยออกไปนอกดาวอังคารเลยโอ้โหเลเวลช่างแตกต่างรายต่อมาคือเจ้าตุ๊กแตนยักษ์ที่ไม่ค่อยมีบทมากนักแต่ออกมาทีไรเรียกว่าขโมยซีนเพราะมันเนี่ยว่องไวและแช่แวบแช่แวบแต่ไม่ว่ามันจะแช่แวบขนาดไหนสุดท้ายก็โดนเฮียก๊อตจับเหวี่ยงไปกระแทกกับเสาไฟตายโคตรอนาถถึงกับที่ไอ้เจ้าหัวหน้ามนุษย์ต่างดาวต้องเอ่ยปากชมว่าโลกมีสัตว์ประหลาดที่เก่งขนาดนี้เลยเหรอวะถามจริงและแล้วก็มาถึงคู่หยุดโลกที่หลายคนต่างเฝ้ารออย่าง godzilla เจ้าโรดันและเต่ายักษ์พร้อมกับโคตรลิงคิงซีทาที่โผล่มาและหวังจะลุมกินโต๊ะเฮียก๊อตให้สิ้นลายคล้ายจะเป็นลมแต่พวกมันก็คงลืมนึกไปเพราะเฮียก๊อตเรื่องนี้เป็นวิชามวยไทยและสามารถกระโดดได้ไกลจนถลายทำให้พวกมันหน้าจ้ำเบ้าแทบจะเรียกได้ว่าหาทางกลับบ้านกันไม่เจอเลยทีเดียวไอ้เจ้าลิงคิงซีซ่าเลยคิดหาวิชาใหม่มาต่อก่อนโดยวิชามวยปั้มหวังบอดี้สแลมให้เฮียก๊อตเนี่ยร่วงลงไปกับพื้นเพื่อมันจะได้กระทืบซ้ำเอาให้หนำใจแต่จู่ๆก็ถูกเฮียก๊อตใช้พลังกล้ามเนื้อโยนลอยกระเด็นจนหลังเดาะพอดันไปกระแทกกับหนามไอ้เจ้าเต่าน่ารักจนพวกมันถึงกับอยากจะบอกว่าพักก่อนเถอะพวกเราในตอนนั้นพวกมันทั้งสามหน่อจึงใช้วิชาท่าไม้ตายโดยการให้เจ้าเต่ากลิ้งตัวเป็นลูกกลมๆเหมือนกับลูกฟุตบอลและให้คิงซีซ่ากระโดดขึ้นไปวอลเล่ตัวของมันกลางอากาศ จนลูกบอลเต่านั้นลอยเข้าไปตุ้งตะข่าย เย้ เอ้าพวกมึงไม่ได้เตะบอลกันเหรอ ก็ไม่แน่เพราะสุดท้ายพวกมันทั้งสามหน่อก็ถูกอัดทับกองแอ่งแม้งกันอยู่ตรงนั้น ซึ่งในการต่อสู้สามต่อหนึ่งนี่เอง ก็อยู่ในสายตาของเจ้าเต่านินจาตัวน้อยด้วย และด้วยความคึกคะนองที่มันอยากจะสู้เป็น เจ้าเต่านินจาก็เผลอทำตัวเรืองแสง จนสามารถพ่นควันเป็นรูปโอลิงได้ เฮ้ยช่างน่าปลื้มจิต ทางด้านของพวกมนุษย์ที่กำลังต่อกรกับพวกต่างดาว ก็ส่งผลให้พวกเขาสามารถบุกทะลุเข้าไปจนถึงใจกลางของไอ้เจ้าเอเลี่ยนปากเหย่ได้ ซึ่งตัวของมันเนี่ยก็พูดกับมุรกิว่าทำไมนายถึงยังจำไม่ได้ ทั้งๆที่ตัวของนายก็ไม่ใช่มนุษย์ พอพูดจบเจ้ามนุษย์ต่างดาวก็ใช้พลังเพื่อดึงร่างที่แท้จริงของมุรกิออกมาปรากฏว่าร่างที่แท้จริงของเขานั้นคือชาวไซย่าที่หมายมุ่งหาพลังที่แข็งแกร่ง และด้วยความที่ไร้สติเลยทำให้มุรกิเผลอเข้าไปทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เหตุการณ์นี้จึงส่งผลให้มอสราถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ เลยทำให้มุรกินั้นได้สติกลับคืนมา ส่วนทางด้าน godzilla เอง หลังจากจัดการกับเจ้าโคตรสัตว์ประหลาด อย่างเจ้าโคลนฮิโดล่ากับกุ้งมังกรจนเรียบร้อยแล้ว จาก godzilla ก็ต้องรับศึกใหญ่จากศัตรูที่พุ่งมาจากอวกาศ ชื่อของมันก็คือ Monster X ที่พ่วงมากับเจ้ากิแกนกุ๊กกุ๊กเวอร์ชันอัปเกรดอีกรอบ แต่คราวนี้เฮียก๊อตมีมอทรามาช่วย จนสามารถพลางตัวเข้ากับระเบิดของเจ้ากิแกนกุ๊กกุ๊กพร้อมปล่อยใบมีดมาเฉือน ไปโดนคอของตัวเองตายเฉยเลย เฮ้ ฮะ
จะตายไม่ว่า ขอเท่ไว้ก่อน
ด้านมุรกิเองพอฟื้นคืนสติขึ้นมาก็บอกให้ทุกคนเนี่ยรีบหนีออกจากยานไปเดี๋ยวเขาจะต่อกรกับเจ้าเอเลี่ยนปากแย่นี่เองแต่ทว่าด้วยความพลังสายยาที่ยังไม่ตื่นขึ้นก็ทำให้มุรกิเนี่ยสู้ไม่ได้จนสุดท้ายเขาก็ต้องปลดปล่อยพลังที่เหลือจนทำให้ร่างของเขามีออร่าสีทองและเสียงดังวีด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 เจ้าเอเลี่ยนเนี่ยก็ถึงกับออกอาการกลัวแกสำเร็จวิชาไซยาแล้วเหรอฉันไม่เชื่อหรอกโอ้ย โดนอะไรอ่ะ เอาเอาใหม่นะพอมันขอร้องอีกครั้งเจ้าเอเลี่ยนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้พลังที่แท้จริงของชาวไซยาได้จนสุดท้ายก็ถูกอัดตายอย่างน่าอนาถด้านเฮีย godzilla เองก็กำลังอัดเจ้ามอนสเตอร์เอ็กซ์อย่างมันมือถ้าไม่ใช่เพราะว่าร่างนี้เป็นเพียงร่างแรกเท่านั้นเพราะมันยังมีร่างที่สองแอบซ่อนอยู่ในร่างกายของมันด้วยนั่นก็คือไกเซอร์กิโดล่าศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตของเฮียก๊อตนั่นเองและด้วยร่างมหาเทพกับพลังที่โคตรมหาศาลที่พวยพุ่งออกมาจากปากของเกเซอร์ก็ทำให้เฮียก๊อตถึงกับถูกอัดปลิวลอยหวิวจนสลบไสลแถมสู้ไม่ได้จนเกือบตายในครั้งนี้เพราะเจ้ากิโดล่าเวอร์ชั่นอัปเกรดนอกจากจะมีพลังที่รุนแรงแล้วมันยังสามารถดูดพลังนิวเคลียร์มาจากตัวของเฮียก๊อตได้อีกด้วยมูรากิเห็นอย่างนั้นจึงนึกถึงคำพูดของฝาแฝดลึกลับว่าพลังของเขาก็มาจาก godzilla เขาจึงปลดปล่อยพลังซุปเปอร์ไซยาจนเกิดออร่าสีทองจะวีดจะวีดจะวีดก่อนจะทำการมอบพลังนั้นให้กับเฮียก๊อตและมันก็ระเบิดพลังตะบุ้มออกมาจนหัวกิเดล่าเนี่ยถึงกับหลุดลุยจนสุดท้ายก็ถูกเฮียก๊อตไล่เด็ดหัวเรียงตัวมากับเด็ดใบไม้ก่อนจะเหวี่ยงออกไปและใช้ซูเปอร์อะตอมิกพ่นจะวีดจะบุง ไปที่ร่างของไกเซอร์กิโดล่าจนร่างของมันเนี่ยระเบิดตุบุง กลายเป็นผงขยะอวกาศไปเลยเมื่อเสร็จสิ้นศัตรูแล้วเจ้า godzilla เนี่ยก็หันมาหาพวกมนุษย์เพื่อจะปิดบัญชีพวกเขาโทษฐานที่ขังกูไว้หลายปีแต่ทว่าเจ้าเต่านินจาน้อยที่ขยายร่างมาก็มาห้ามไว้แถมยังโชว์ความสามารถในการปล่อยลำแสงไม่แพ้ godzilla อีกด้วยจนในตอนจบสัตว์ประหลาดทั้งสองหน่อก็ว่ายน้ำแข่งกันใครไปไม่ทันต้องเป็นคนไปจับกุ้งมาเป็นอาหารเย็นณวันนี้และเรื่องราวของ Godzilla Final War ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ uza14 ลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า
That's ain't a problem, I know it because she had them.